มาต่อกันที่เรื่องราวของวงเกิร์ลกรุ๊ปกันบ้างค่ะ เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่มาแรงจัดขวัญใจแบรนด์พรีเซนเตอร์ที่ต้องพูดถึงล่าสุดเลยค่ะ เริ่มจากสี่สาว aespa จากค่าย เอส เอ็ม Entertainment เป็นสังกัดเดียวกับวง Girls' Generation แล้วก็ Red Velvet ที่ได้เดบิวต์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ เธอก็ได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ Givenchy แบรนด์แฟชั่นสุดหรูสัญชาติฝรั่งเศส และที่น่าจับตามองในงานนี้ค่ะ ก็คือได้รับหน้าที่กันแบบยกวงไม่ใช่รายบุคคลอีกต่างหากด้วยค่ะ ในขณะที่ ห้า สาว ITZY เกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย เจ วาย พี Entertainment สังกัดวงเดียวกับวง Twice ก็เพิ่งกลายเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีรายแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Models ของ Maybelline New York โดยนอกจากนี้นะคะ พวกเธอยังถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ได้รับหน้าที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์นี้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่ผ่านมาแบรนด์ได้เลือกใช้บริการดารานางแบบเป็นหลักมาตลอด โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ห้า สาว ITZY เคยลัดฟ้าไปร่วมโชว์ เปิดคอลเลกชันแบรนด์หลุยส์วิกตองที่งาน Paris Fashion Week มาแล้ว ในปีที่พวกเธอเดบิวต์อีกด้วยค่ะ เรียกว่ากระแส Idol Girl Group นะคะ กับแบรนด์ Ambassador ของแบรนด์ดังต่างๆ นี้เรียกว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆเลยด้วยค่ะ